สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลมีเมนูล้างตู้เย็นมาฝาก ไปค้นๆในตู้เย็นเหลือคะน้าอยู่ค่ะ มาดูซิว่าเราจะเอาคะน้ามาทำเมนูอะไร จะบอกว่าเมนูเนี้ย หลอกให้เด็กทานผักได้ด้วยนะคะ ตามมาดูค่ะ
Dum dum da dum dum da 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 dum dum da dum dum da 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 dum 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 da dum dum.
พอดีเปิ้ลเหลือคะน้าอยู่กำหนึ่ง จะเอามาดัดแปลงทำเมนูอันหนึ่งที่เปิ้ลไปเห็นฝรั่งเขาทำมา ก็ของเขาใช้ผักขมนะคะ ของเราไม่มีเราก็จะใช้คะน้า ทีนี้เราก็มาเตรียมคะน้ากันค่ะ เราจะใช้เฉพาะใบนะคะ ก้านเก็บไว้ผัดในคราวต่อไป นี่เปิ้ลก็ริดใบออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็หั่นค่ะ หั่นเพื่อเตรียมจะเข้าเครื่องปั่น เอาละค่ะ ทีนี้เราก็เตรียมตัวแป้งแล้วนะคะ ก็คือคะน้าใบคะน้านะคะ ที่เราหั่นไว้ แล้วก็ ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตเนี่ยเปิ้ลใช้ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ ไข่ไก่เนี่ย ถ้าใบใหญ่มากๆเปิ้ลว่าฟองเดียวก็ได้ อันนี้พอดีเปิ้ลได้ใบเล็กมา ก็เลยจะใช้2ฟองนะคะ ทีนี้เราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยไปปั่นให้ละเอียดให้เข้ากันค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราเอาส่วนผสมทั้งหมดลงไปปั่นนะคะ เปิ้ลจะใช้น้ำเปล่านะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครอยากใช้นมอัลมอนด์ นม หรือว่าน้ำถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้ ได้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทอดด้วยเนย อุ่นกระทะให้ร้อน แล้วก็นำส่วนผสมที่ปั่นเมื่อกี้นี้นะคะ ลงไปทอด ใช้ บางนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อน ขั้นตอนนี้จะนานนิดนึงนะคะ คล้ายๆกับอบอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ สีสวยน่าทานเลยเนาะ ขณะที่รอแป้งสุก เราก็มาทำเครื่องเคียงกันค่ะ ก็เปิ้ลใช้หอมใหญ่ แครอท แล้วก็หอยลาย แล้วก็กุ้งนะคะ พอดีมีของในตู้เย็นเท่านี้ ถ้าใครจะมีพริกเหลือง พริกอะไรอะ พริกหวานนะคะ ก็หั่นผสมไปอีกก็ได้ หรือจะไปปรับปรุงสูตรอย่างอื่นก็ได้นะคะ เปิ้ลจะผัดเครื่องเคียงอันนี้ด้วยน้ำมันมะกอก ใช้ไฟกลางๆนะคะ ผัดผักให้สุก พอผักสุกนะคะ เราก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไป เริ่มปรุงรสค่ะ ก็จะใช้เกลือพริกไทย แล้วก็เปิ้ลมีใบ เล่แห้งนะคะ ก็ใส่ไปด้วย ขั้นตอนสุดท้ายเลย เปิ้ลจะใส่ซอสสเต็กค่ะ ชอบทานยี่ห้อนี้ เดี๋ยวเปิ้ลจะอินเสิร์ตให้ดูนะคะ เป็นยี่ห้อที่รสชาติอร่อยดี ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย ผัดให้เข้ากัน นี่เลยค่ะ ซอสสเต็กยี่ห้อนี้ Vintage Smoky House Barbecue Sauce อร่อยค่ะ เอามาทำอะไรก็อร่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาหน้าตาดีเนาะ ของจริงสีสวยกว่านี้อีกนะ เสร็จแล้วค่ะ แพนเค้กคะน้าของเปิ้ล นี่ น่าทานเปล่า เมื่อกี้แอบชิมจะบอกว่าอร่อยมาก อร่อยสไตล์เปิ้ลนะคะ ถ้าใครอยากไปดัดแปลงเติมเนยเติมนมอะไรลงไปแป้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เลยนะ พอดีเปิ้ลเป็นคนทานอาหารค่อนข้างจะคลีนนิดนึง ก็เลยพยายามตัดนมแป้งน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยออกไปนะคะ แต่วันเนี้ยก็อยากให้มันหอมเลยใช้เนยทอด อร่อยจริงค่ะ เปิ้ลเอามาทานกับซอส มะเขือเทศ ไปลองทำกันดูนะ เผื่อเด็กๆจะทานได้แล้วก็ผู้ใหญ่บางคนที่ไม่ชอบทานผัก เราก็จะได้ผักใบเขียวจากคะน้าลงมาในแผ่นแพนเค้กอันนี้ อร่อยนะ ลองดูค่ะ ลองมาราดน้ำผึ้งดูค่ะ อร่อยดีอ่ะ เหมือนทานแพนเค้กราดน้ำผึ้ง ทำทีเดียวได้2เมนูเลยทั้งคาวทั้งหวาน ดีๆเนาะ ก็ เป็นเมนูแปลกๆนะคะ ใครมีไอเดียอะไรดีๆ ก็ลองต่อยอดจากของเปิ้ลไปนะคะ เราก็จะได้เมนูใหม่ๆ สนุกๆ มาทำทานกันในวันหยุด เอาไว้หลอกคนที่ไม่ชอบทานคะน้าค่ะ หลอกเด็กๆก็ได้นะ เด็กบางคนที่ไม่ชอบกลิ่นของผัก โดยเฉพาะคะน้าทั้งแข็งแล้วก็ทั้งมีกลิ่นค่อนข้างแรง ไม่เลวนะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะ สวัสดีค่ะ